อ้าวอัปเดตสินค้านะครับประจำเดือน 5 นะครับ ก็วันนี้เข้าไปรื้อที่โกดังมาครับ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเท่านี้หมดแล้วหมดเลยของจริงครับ กับเจ้าคัน G-Max Torzite ครับ คัน G-Max ในตำนานที่ทุกคนเรียกร้องครับ พี่หายผมหน่อยหายผมหน่อยอ่ะเนี่ยผมรื้อทั้งโกดังมาได้นะครับ ได้มาเท่านี้นะครับ และเหลือ weight เดียวคือ weight PE 2-4 นะครับ weight PE 2-4 ครับ ก็เป็น weight อเนกประสงค์นะครับ เน้นใช้งานครอบคลุมนะครับ เน้นใช้งานครอบคลุมครับนะ มีทั้งสีแดงและสีดำเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูคัน base ก่อนนะครับ ไล่ดูคัน base ก่อน อันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ หมดนี่ผมไม่มีให้อีกแล้วจริงๆนะครับ นะคัน base นะครับ ท้ายนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ยาวครับ ใส่ receipt แต่งมาให้นะครับ blank เป็น full solid คาร์บอนแท้ทั้งเส้นนะครับ full solid คาร์บอนแท้ 100%ทั้งเส้นนะครับ คัน base นะครับ พิเศษหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าเขาใส่ไกด์วนมาให้นะครับ นี่เขาใส่ไกด์วนมาให้นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขา build guide วนเลยนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีทั้งสีดำและสีแดงนะครับ มีแค่ PE 24 นะครับ 13 หมดเกลี้ยง เกลี้ยงทั้ง spin เกลี้ยงทั้ง base เลยนะครับ และตอนนี้นะครับคัน base ผมเหลือสีแดงประมาณ 8 คันครับ สีดำประมาณ 6 คันนะครับ คัน base PE 24 นะ ส่วนคัน spin ครับ คัน spin นะครับ สีแดงเหลืออยู่ประมาณ 9 คันนะครับ สีดำประมาณ 10 คัน ประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ ฉะนั้นใครที่ตามหาอยู่นะครับ ใครที่ตามหาคัน jig ดีๆ ราคาไม่แรงนะครับ เน้นใช้งานครอบคลุมนะครับ jigging ก็ได้นะครับลอยสายอินทรีก็ได้ ตกงานหน้าดินก็ได้ เอาไปตกปลาสวายปลาบึกเล่นก็ได้นะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ กับเจ้า G-Max Torzite นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน1นะครับ เป็นตัวเวอร์ชัน1นะครับ เรียกว่าตัวสร้างตำนานนั่นแหละนะครับ G-Max Torzite นะครับ ก็หมดล็อตนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใส่บิวไกด์วนให้เรียบร้อยสวยมาก และคันตัวล็อตปี 2024 ผมบอกได้เลยว่าน้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักเบากว่าตัวเก่ามาก และมันโคตรเด้งนะครับ มันโคตรเด้งนะครับ ลูกค้าหลายคนเอาไปตกปลาสวายปลาบึกกันโอ้โหบอกโคตรมัน บอกว่าโคตรมันนะครับดูสีดำบ้างนะครับ นี่เด้ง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 ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ PE 2-4 นะครับ ใช้เหยื่อ 80 ถึง 200 กรัมนะครับ แต่ที่ลูกค้าใช้งานกันจริงๆ ก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ 60 กรัมเลยนะครับ แม็กเขาอยู่ที่ 200 นะครับ ก็สามารถเอาไปตีตะกร้อตกปลาบึกได้นะครับ เอาไปตีตะกร้อตกปลาบึกได้นะครับ ดูดีไซน์คัน spin มั่งนะครับ ท้ายยาวครับ ทรงสปอร์ต สไตล์ jigging อยู่แล้วนะครับ ใส่ guide ซิกทรง K ให้นะครับ แล้วปลายเด้งๆครับ ปลายเด้งๆนะครับ เอาไปลอยสายอินทรีได้ครับ ดีมากเลย weight นี้นะครับ ไตเรือแถวชุมพรนะครับ แถวระนองเนี่ย ส่วนมากก็นิยมเอาไปลอยสายกันนะครับ เพราะว่ามันไม่แข็งเกินไป นะครับมันไม่แข็งแต่มันก็ไม่ได้นิ่มจนขนาดควบคุมปลาไม่ได้นะครับมันไม่แข็งแต่ว่ามันไม่นิ่มจนขนาดควบคุมปลาไม่ได้ก็เรียกได้ว่า weight นี้เป็น weight ที่กำลังดีนะครับเน้นใช้งานครอบคลุมตกหน้าดินก็ได้นะครับแต่คำว่าหน้าดินก็คือไม่ใช่ไปใส่ตะกั่วลูกละ300กรัม500กรัมอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนั้นควรจะเป็นคันใหญ่ นะครับหน้าดินในที่นี้ก็คือใส่ตะกั่วสัก60กรัม80กรัม100กรัมพอไหวอยู่นะครับเอาไป jigging นะครับ jigging เหยื่อเริ่มต้นตั้งแต่60กรัมสามารถใช้งานได้เอาไปตก ลอยสายอินทรีสามารถใช้งานได้นะครับเอาไปตกปั้นตะกร้อลูกไม่ใหญ่ตกปลาสวายปลาบึกก็มันมากผมบอกได้เลยว่าโคตรมันนะครับเอาไปตีชะโดเหยื่อสดก็มีครับโอ้โหลูกค้าโคตรชอบเลยนะครับคือกินแล้วปิดเบรกงัดกระเด็นกระเด้งออกมาเลยนะครับก็จัดไปครับราคาเดิม 1,290 บาทครับก็ส่ง EMS 200 บาททั่วประเทศไทยนะครับมีมาไม่ถึงเวทละ10มีมาไม่ถึงขนาดละ10คันนะครับก็รีบจัดแล้วกันนะครับรีบจัดแล้วกันเพราะว่าหมดนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับไม่รู้จะไปหาจากไหนให้แล้วจริงๆนะครับโอเคงั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ